สวัสดีค่ะ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่กรุณาสละเวลามาร่วมงานฉลอง3ทศวรรษบริษัทของเรานะคะ โอกาสนี้ดิฉันก็ได้จัดทำเครื่องเพชรคอลเลกชันใหม่ขึ้นมาค่ะ ประกอบด้วยเครื่องเพชรจำนวน 6 ชุด เพื่อที่จะเอามาประมูลแล้วก็นำรายได้ส่วนหนึ่งให้แก่องค์กรการกุศลค่ะ เริ่มที่ชุดแรกเลยนะคะสวยงามไหมคะ ถ้างั้นขอเริ่มต้นเลยนะคะที่ 1,500,000 บาทค่ะ
1,600,000 บาทค่ะ
1,600,000 บาทค่ะมีใครสู้ไหมคะ
5 ล้านค่ะ มีใครจะสู้ไหมคะ ฉันจะได้เพิ่ม ฉันอยากทำบุญนะคะ ส่วนชุดอื่นๆฉันก็ขอประมูลในราคา5 ล้านเท่าๆกัน
แต่นี่เป็นการประมูล ไม่ได้ต้องการให้ใครมาเหมา เครื่องเพชรของดิฉันเนี่ยไม่ใช่ของโหลๆที่จะมาเหมาซื้อเหมาเข่งแบบนี้
ฉันก็ยินดีประมูลนี่คะ แต่ว่าพร้อมจะสู้ราคา ก็บอกแล้วไงคะว่าอยากทำบุญ ทราบดีไม่ใช่เหรอคะ ว่าถ้าฉันอยากได้อะไร ก็ต้องได้
ก็ได้ เฉพาะชุดแรกเท่านั้น แต่ชุดอื่นเนี่ย ประมูลใหม่ค่ะ เพื่อความยุติธรรมให้แก่ทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้ หนีทำไมคะ
พระแม่เจ้า เสด็จกลับก่อนเถิดพระเจ้าค่ะ
สละสิทธิ์แล้วค่ะ ประมูลกันต่อค่ะ
BugabooInter